สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาอ่าเที่ยวชมวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ของหลวงปู่สุริยันนะครับ อ่าอยู่ที่ตำบลเกิ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะครับ เดี๋ยวไปอ่า เที่ยวชมข้างในกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณทางเขาเนาะครับ ทางเขาเพิ่นก็จะมีศาลา อ่าอยู่ด้านหน้าเนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเบิ่งความงามไกลๆเลย อันนี้ก็จะมีเป็นอ่า ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านหน้านะครับผม ความสวยสดงดงามนะสไตล์อาจจะเป็นสไตล์ของอ่าทางล้านนานะครับพี่น้อง ไปเข้าไปข้างในกันเลยครับบัดนี้ พี่น้องเขามาแล้วแบบมีความแบบเย็นเนาะเย็นดีลมสวยๆเลยแหม่พี่น้องเออ พาขึ้นไปข้างใน ขึ้นไปข้างเทิงกันครับแบบนี้ เอออันนี้บ่สั้นปานใดเนาะมันขึ้นได้แบบบ่ค่อยอันนี้พี่น้อง นะครับเออ พาไปเบิ่งความงดงาม วิจิตรนะครับว่าไฟไฟก็งาม แสงงามอีหลีเลยครับ นะครับไปเบิ่งข้างใน นะครับ อันนี้ครับพระอาจารย์สุริยัน โคสปัญโยนะครับ เนี่ยครับเบิ่งเห็นบ่คน โอ้ข้างในไป ข้างในสวยแท้พี่น้อง อืม นะครับ พาไปเบิ่งข้างในกันนะพี่น้องเขาบ่ให้ พี่น้องครับด้านนี้ก็จะเป็นศาลาชัย ราชการนะครับชัยราชกาไปเบิ่งความงามข้างในเลยครับทุกคนเขาเจ้าให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับให้ถอดเกิบก่อน ความร่มรื่นพี่น้องเอ้ย ขอพรพระอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ พามาเบิ่งทางพี่ก็จะเป็น ส่วนของพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับเบิ่งคนก็ค่อยทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับ อันนี้จากบรรยากาศจากข้างบนลงไปล่างเนาะครับ ไปมาที่เฮาลงกัน อืม อืม ไปบัดนี้ลงเฮา โอ้ยลงลงลง <laughs> มีความเสียว เออมีความเสียวเท้านิดๆพี่น้องเอ้ย อืม นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศแบบ ด้านหน้าพี่น้องโอ้สวยเด้ครับ อืม สวยสวยสวยนี่ก็จะเป็นด้านหลังขององค์อ่า ท้าวเวสสุวรรณเนาะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง บริเวณด้านหน้านะครับอันนี้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นอ่าพญานาคราชนะครับเป็นองค์เล็กนะครับอยู่ อ่าอันนี้เป็นการเสี่ยงทายโยนเหรียญนะครับ โยนเหรียญมีความสวยงามขององค์อ่า พญานาคราชนะครับพี่น้อง สวยงามครับงาม ครับ ด้านหลังก็จะเป็น คนความงามอีดีนะครับของท่านนี่นะจะเป็นในส่วนของอ่า พระแก้วมรกตนะครับพี่น้อง แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของพระอาจารย์สุริยันนะครับโคสะปัญโยนะครับวัดป่าวังน้ำเย็นตำบลเกิ้งอำเภอเมืองอ่ามหาสารคามเฮานี่แหละครับน้องพี่น้อง เพิ่งทางด้านหน้านะครับจะเป็น อย่าง รูปถ่ายของอ่า พระอาจารย์ต่างๆแล้วก็หลวงปู่ต่างๆแล้วก็ นี่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งอ่านเอานะครับอันนี้ก็จะมี หลายองค์หลายหลวงปู่อยู่เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยบริเวณ ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของหอระฆังพี่น้องทางด้านหน้าพี่ หอระฆังแล้วก็จะมีของใหญ่ทางพี่เนาะครับพี่น้องสิพาเข้าไปเบิ่งความงามข้างในเนาะครับพี่น้องวันนี้ ทางนี้ข้างในมีความร่มรื่นพอสมควร นี่เตี๋ยว ทางนี้ก็จะเป็นองค์ พระแก้วมรกตเนาะครับพี่น้องความสวยสดงดงาม พี่น้อง อืม สาธุเอาเด้อพี่น้องเอ้ย งามดีเลยครับพี่ทางปีกฟอง เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางด้านนี้เนาะครับพี่น้อง มันเป็นไม้เพิ่นเฮ็ดเป็นไม้ล้วนๆเนาะครับความแบบร่มรื่น เย็นสงบ อืม พาไปเบิ่งทางเข้าข้างในเบิ่งครับทางนี้ก็สิเป็นตู้โชว์ของเครื่องเขาเอิ้นเครื่องหยังสวรรคโลกบ่ครับนี่เห็นบ่ มีความเป็นเก่าแก่นะครับพี่น้องเบิ่งพี่ อืม สวยสวยงามอีหลี งามงามงามเบิ่งอันนี้สิเป็นอิหยังนี่ อ๋อสวยพี่น้องเอ้ยเครื่องชาบ่ อ๋อมีความแบบสวยงามสมัยเก่าสมัยโบราณใดๆเนาะครับพี่น้อง
ถึงเราจะมาวัดแต่เราเจอสิ่งนี้
ไหนเจออะไร
มะม่วงแก้มแดง
อ๋อมะม่วงแก้มแดงก็มีเหรอ แก้มแดงอ่องตองเลยเหรอ
มีแดง
เออ ทางนี้จะเป็นอะไร นะครับอ๋องามอีหลีพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับจักสิบรรยายจังใดแล้วล่ะงามอีหลี อืมพี่น้องพี่เบิ่ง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  แต่ละหม่องแต่ละอย่างอันนี้ก็ผมก็บ่จักเนี่ยครับอธิบายบ่ถูกนะครับนี่พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันเป็นหยังเนาะ ก็สิมีความสวย สวยสวยซุอย่างเลยเนาะ
นี่เอิ้นว่าหยัง
ใส่ อ๋ออันนี้มันเป็นเครื่อง อันนี้เป็นปิ่นโตบ่นี่ปิ่นโตนี่ปิ่นโตพี่น้อง ปิ่นโตเด้เนาะนี่
ไหนปิ่นโต
นี่ปิ่นโตเออสวยสวย
อันนี้ปิ่นโต
แล้วอันนี้ก็จะเป็นสำรับเหรอหรืออะไรเขาเรียกอะไร
สำหรับพวกสำหรับอาหารมาพวก
เออน่าจะเป็นสำรับอาหาร
พวกไอ้สมัย
เนี่ยท่านนี้ก็จะเป็นปิ่นโตอีกอันนึง นี่อันนี้ สมัยใดเนี่ยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่ห้าเหรอ
อันนี้ก็บ่รู้ อันนี้ก็บ่รู้ว่าอิหยัง
สมัยรอหานะครับพี่น้องอันนี้เป็นอหย่างนี้
บ่รู้
อันนี้อย่างเนี้ยทมน้ำหมากเด้
สงสัย
ว่าจากพี่น้องเลย
ก็บ่รู้รู้จัก
อืมบ่จักนะครับ อันนี้สิเป็นทางถ้วยชาม อันนี้เป็นจาน จาน
พวกน้ำชาบ่
อืม น้ำชา อันนี้มันเป็นสำหรับน้ำชา
นี่ถ้วย
ทางคนก็มีอีกพี่น้องส่วนทางคนก็ โอ้มีแต่แนวสวยๆเลยครับพี่น้องนี่สิเป็นแก้กันบ่ครับนี่ อืมลายงามอยู่เลยนะครับมัน สวยเนาะ เออ มีภาษาจีนอ่านจากไหนก็บ่จักเนาะครับ เป็นตู้โชว์ต่างๆ อันนี้เป็น ส่วนของ พระสูตรต่างๆนะครับเบิ่งผมเต็มไปหมดเลยนี่ทางนี้ก็สิเป็น อันนี้เป็นเครื่องน้ำชาเนาะ ชุดน้ำชา ชุดน้ำชาใช่ไหมชุดน้ำชา
ถ้าสมัยโบราณ
อันนี้ก็จะเป็นกากาน้ำร้อนเจ้ เออนะครับ สวยดีเนาะครับพี่น้อง สวยสวยนี่ก็สิเป็นอัน แจกันคือเดาคือเก่าคือเดิมหันเนาะครับนี่สวยสวยนี่จ้ะ อืม นี่ทางพี่เอ้ยทางพี่หยังยายจุ่มนี่ อืมงามเนาะพี่น้อง จะสิบรรยายจังไดดอกงามแต่ แต่ว่างามอย่างเดียว ทางนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราเข้ามาแล้วนะครับที่เป็นองค์แก้ว มรกต นะครับ ผู้คนก็เริ่ม เข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย นะครับ ไปเฮา อาสิ ออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ไปไปตรงด้านอื่นต่อนะครับ พี่น้องนี่ก็จะเป็นองค์จำลองของ เจดีย์นะครับ ที่พามาเบิ่งตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วนะครับ นี่เป็น เป็นจำลองนะครับ ทางด้านนี้ ด้านนี้สิมีหยังเนาะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งเนาะครับ ด้านนี้ อ๋อพี่น้อง นั่นจะเป็นองค์ เป็นหุ่นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งของ ของหลวงปู่ใดๆเนาะครับผมหลวงปู่แต่ละ แต่ละท่านนะครับผม ที่น่าจะมรณภาพไปแล้วครับ อืมนะครับ ครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ อาจจะบ่ได้สุกซอกทุกมุมเลยพี่น้องนอกจากได้มีโอกาสมาเที่ยวชม ในส่วนของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลเกิ้งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยมีเจ้าอาวาสก็คือ พระหลวงปู่พระอาจารย์สุริยันนะครับ จังใดก็มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวชมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ